ครับสวัสดีพี่น้องญาติธรรมท่านผู้ชมญาติทุกท่านเด้อมื้อนี้บ่าวภูไทบ้านแวงนะครับได้มา ทำบุญกฐินนะครับเป็นบุญกฐินอยู่ที่วัดผาพยอมครับ นี่ในกำลังเต้าโฮมอยู่บริเวณหน้าซุ้มนี่ครับหน้าซุ้ม หน้าซุ้มวัดผาพยอมเนี่ยหมู่โยกบ้านแวงครับ ผู้คนญาติธรรมมาหลายครับมาหลาย นี่เป็นการเดี๋ยวแห่นะแห่กฐินครับพี่น้อง แห่กฐินมาทำบุญนำพิษ วัดผาพยอมเด้อ ก็ไปเบิ่งว่าเพิ่นได้เผื่อได้ ครับพี่น้อง นี่เอาของยาวนี่ครับได้ของยาวมาแห่ครับนี่ ของยาวนี่ ของยาวบ้าน <laughs> ก้องฟ้าดอนสวรรค์ บ้านฮ่องคอง <laughs> ตำบลห้องแซง ของยาว กองฟ้าดอนสวรรค์ห้องแซบ้านฮ่องคองนะครับนี่ มาเป็นขบวน นำแห่แล้วครับพี่น้องมาหลายเนิน ทุกสารทิศครับ ทั่วทุกสารทิศ นะบริเวณนี้ก็มี ท้าวเวสสุวรรณครับท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งประดิษฐานไว้นี่ท้าวเวสสุวรรณสองทางครับเนี่ย สมประตูกำลังก่อสร้างครับมีท่านเรียบร้อยครับนี่ กำลังก่อสร้าง อย่าทำล่อ คณะ แห่พระปะแห่กฐินครับ แห่กฐิน มาก็มีการถ่ายรูปซะก่อนนะครับนี่ ถ่ายรูปสวยๆไว้เก็บไว้เบิ่งครับ <laughs> หลายทางญาติธรรมหลายทางเข้ามานี่นะ พี่น้องกำลังทยอยมาจาก ศาลาครับ พี่น้องมาจากทางบ้านเลยครับนี่ อยู่บ้านเลย
มาแต่ศรีสมเด็จ
ศรีสมเด็จบ่ ผมบ่าวผู้ไทยเด้อผ
เออเว้า
มภาคผู้ไทยสะก้อนครับ
เว้าผู้ไทย
ผมว่าผู้ไทยสะก้อนครับบ่าวผู้ไทยมันแวงครับ <laughs> เห็นเห็นคลิปเห็นเพลก็กดไลค์กดแชร์เด้อบ่าวผู้ไทยมันแวง
กินไปไปนะ
ครับ มาหลายครับพี่น้องอย่าทำมาหลายเด้นี่ ได้พาไต่เนาะมานี่พี่น้องมาจากทางเลิกครับ อยู่บ้านเลิกเนาะ
อยู่บ้านก็จ้ะ
บ้านก้อ บ้านพระอาจารย์เนาะ ศรีสมเด็จ พังผู้ไทยอ้อยอยู่แต่ว่า <laughs> เนาะอ๋อ <laughs> หลายทางครับพี่น้องมาหลาย เนี่ยโซนหนึ่งครับนี่ พี่น้องอย่าทำได้มาท้าแห่กฐินครับ แต่ตัวสวยงามครับ พี่น้องอยู่ทางเลอเนาะสายธรรมญาติธรรมมาทางเลอนี่ มันก็บอกมาหลายมาเบิดบานบอกครับ โอ้เพื่อเฝ้าบานเนาะบ้านนี้ นะ เพื่อผู้เฒ่าเฝ้าบาน
มีแต่ผู้สาวมา
ผมภาคผู้ไทยก็เด้อครับเด้อบ้าผู้ไทยเป็นแวงครับ อย่าว่าอันภาษาลาวอีสานเฮาบ่ยันเว้าห้ามโห ฮะ ผู้ไทยบ่ โอ้ เงียนเบิ่งกันบังไฟได้ครับเนี่ย เงียนเบิ่งบังไฟ <laughs> ลุ้นบังไฟได้รู้หลานมานำได้นี่ ลุ้นบังไฟว่าที่ล้มเลย รอคณะ กองกฐินนะครับญาติถ้ำหลายทางเข้ามาร่วมเดียวอยู่บริเวณแห่งนี้ครับก็หลายอยู่ครับ จากน้อยก็คงจะได้มีการแห่นะครับ ส่วนนี้เอาแค่นี้ก่อนครับ ที่เจอคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวผู้ไทยเป็นแพงเลยเด้อ